โอเคครับ ก็สวัสดี แฟนๆทุกคนนะครับ
ทุกเช้าครับทุกบ้าน
ทุกเช้าแล้วก็ทุกช่องด้วยนะครับผม
วันนี้ก็คือเราเตรียมตัวขึ้นเวทีเป็นศิลปินอีก stage หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ว้าว ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับที่แบบว่า ได้มาร่วมกับศิลปินแบบ แนวหน้าละของประเทศไทยอ่ะแบบเยอะขนาดเนี้ยครับเพราะว่าตอนที่เรามีคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเราก็จะขึ้นกันเองตลอดนะฮะวันนี้ก็จะมาเจอของจริงแล้วฮะ ครับผม
เห็นละ
ก็นั่นแหละครับเป็นเกียรติแล้วกันครับในชีวิตหนึ่งเราจะได้มาขึ้นกับ ศิลปินที่ทำเพลงโอ้โหติดตลาดเป็นแทบจะทุกเพลงขนาดนี้นะฮะแล้วใครมีโอกาสแบบนี้ก็เรามีโอกาสเราก็อยากจะลองดูนะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวไว้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ขโมย
ครับ
skill
จริงๆอย่างทางค่ายนี้เนาะเป็นเพลงที่แบบเพลงของใครบ้างที่เราแบบว่าฟังบ่อยๆอะไรเงี้ยเอออาจจะแบบ
ก็
ฟังประจำ
ของน้องมิลลิฮะ แล้วก็ ที่เราก็เคย
อย่างที่เขาร่วมงานมา
เคย
ไปร่วมงานแบบ เรียกว่าไป ร่วมงาน
กันนิดหน่อย
กันนิดหน่อย
แต่ก็สนิทกันจนถึงปัจจุบันนะครับน้องเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี
ใช่ฮะ ครับผม
อ๋อเราเคยไปเล่นเกมกันนี่นาใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ผมยังไปถ่าย MV กับน้องเขาอยู่เลย ออกแบบเว็บๆนะ
อ่าแสดงว่าแต่กับคนอื่นนี่คือยังไม่เคยแบบว่าเจอเลยครั้งนี้ครั้งแรก
ใช่
ถ้าคนอื่นยังไม่เคยครับมีเจอน้องมิลลิ
ใช่
คนเดียว
มีอยากแบบว่า featuring หรือ battle หรืออะไรกับใครเป็นพิเศษไหม
Battle เหรอ
เอาให้เหมือนที่คุยกันข้างหลังอะ
ผมก็พูดไปเรื่อย
<laughs>
ผมแบบผมดู YouTube บ่อยไงที่เขาแบบแรปสดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสู้กัน
เราก็กลายเป็นว่าแข่งกันเองสองคน
ก็ แข่งก็เลยแบบอยู่หลังเวทีก็แข่งกันแล้วเองสองคน
เอ้ยแต่จริงๆเราไม่ได้สายแรปเลยนะใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ อาจจะซุ่มก็ได้ครับ
เออแสดงว่าต้องเห็นแล้วล่ะต้องเห็นแล้วล่ะ
อาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นไม่รู้แล้วแต่แบบว่า sequence ของคอนเสิร์ตแล้ว
ถ้าไม่เห็นบนเวทีต้องมีคนถ่ายข้างหลังเวทีมาให้ดูแล้วนะเพราะว่าถ้าทางจะแรปกันอยู่
ไม่อาจจะไม่เห็นบนเวทีหมายถึงไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่
หมายถึงแรปแรป
หมายถึงแรป
อ๋อ
อ่าแรป
โยโย่
รอดูครับแล้วแต่ว่าทางทีมจะจัดโชว์ให้เหมาะสมยังไง balance กันครับคิดว่าแต่ว่ามันแหละยังไงก็มัน
ครับรอดู ใช่ครับ
จริงๆจริงๆคืองานนี้มันมีการเตรียมการมานานหรือยังคะสำหรับคู่เราด้วย
เตรียมการเหรอครับหมายถึงยังไงนะ
หมายถึงว่าเตรียมการที่จะมาร่วมกับงานนี้ค่ะอันนี้คือแบบมีการคุยกันมานานแล้วหรือยังจะได้ดูว่าเราเตรียมพร้อมแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคุ้นๆว่านาน
ถ้าเกิด ครับ
มากแล้วครับ
สักพักหนึ่งครับใช่ครับ
น่าจะ ช่วงเขาดาวปีที่แล้วเลยมั้ง แบบมีการได้ยินผู้จัดการคุยแต่ว่าผมไม่ได้ถาม ผมว่าเราทั้งคู่ไม่ค่อยได้ถามอยู่แล้วแหละว่างานอะไรติดต่อมาอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบได้ยินมาตั้งแต่ช่วงนั้น
แสดงว่าเราก็คือต้องมีการเตรียมแบบเรื่องของเพลงเรื่องของแบบ ความซ้อมอะไรกันไป ป่ะคะ
คือตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้ซ้อมนะครับ อา
งานเมื่อไหร่นะ
แบบมีแบบเขาคุยเรื่องคร่าวๆก่อนเพราะว่าเขาก็จะมีช่วงซ้อมของเขาครับก็จะมีนัดมาซ้อมกัน
ไม่ ไม่
พวกนี้คืออะไรคะเลือกเพลงหรือว่ายังไง
น่าใช่ครับยัง
ใช่ครับมันก็ อย่างเมื่อกี้เพิ่งจะวัดคีย์กันไปเอง
ใช่ครับ
คีย์ของแต่ละคน เมื่อกี้ผมเห็นนะเขาแบบวัดคีย์รวมไปแล้วก็คิดว่านั่นแหละพอได้คีย์แล้ว
ใช่ น่าจะไปจิ้มว่าเหมาะกับ
คนไหนได้แนวไหน
คนไหนเพลงไหนครับ
อะไรแบบเนี้ย
จะต้องมีเพลงแบบว่าที่เราร่วมกันหรือเปล่าอะไรใดจะเป็นเพลงใหม่หรือเพลงอะไรนะ
เอ้ามันก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็
อา ครับ
ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่แน่นะครับเพลงใหม่เขาอาจจะแต่งให้ก็ได้นี่
พูดพร้อมกันเลยนะ
เฮ้ยแล้วเราก็เอา
มัดมือชกเขาไปก่อน
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
ได้ครับ
แสดงว่าจะมีทั้งความแบบความใหม่ด้วยใช่ไหมเวทีนี้ก็คือได้เห็นแน่นอนมีเพลงใหม่ๆ
แน่นอนนะครับ
ผมว่าแน่นอนครับ
มีอะไรแปลกใหม่ ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยทำ
เรามีอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะคะพิเศษ เพราะว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
พิเศษแหละครับ
แรปครับ แรป เดินขึ้นไปเลยเอาอาหารมาพันพันพันแล้วก็ลงเวทีไป
แรปเสร็จ
แรปเสร็จลงเวที
ในเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นกลางสนามบอล
อยากจะขึ้นไป แล้วก็เอา พลาสติกแรปอาหารแล้วก็เดินลงมาเลย จบ
ช่วยหน่อย
แรปสด
แรปสด
แรปสดๆ
เป็นอาหารสด
ให้คนผู้ชมดูในสายตากว่าหมื่นคน
กว่าหมื่นคน
แรปสดให้เขาดู
แต่โชว์สักนิดนึงแล้วกันอ่ะทีนี้ไหนๆมาแล้ว
ขอบคุณครับ
เนี่ย
แล้วถ้าเกิดคนหมื่นคนเงียบกริบอ่ะผมจะภูมิใจในตัวเองมาก ประมาณนั้น
เป็นไง ยับ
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 วันนี้เข้าคอนเซ็ปต์หมดเลยเนาะมันแรปมันยับมัน
ยับแน่
ยับเลย ยับแน่ๆไปรอดูกันดีกว่า
แล้ว แล้วทางอื่นล่ะอยากทำอะไรพิเศษไหมไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือไม่ได้ดูกันแต่อยากทำหรือเปล่าก่อน
ๆอยากทำเหรอก็ อยากเห็นผมอยากเห็นโชว์รวมเลยว่ะเพราะแต่ละคนมันมีสไตล์ที่แตกต่างอยากเห็นว่า จะรวมกันแล้วให้มันกลมเนี่ย ด้วยความหลากหลายสไตล์อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะครับความเป็นศิลปินแต่ละคน character ชัดเจนมากเลย นั่นแหละจะกลมกันยังไงให้รวมกันได้ผมอยากเห็น
พอดีก็พอมันเป็นแบบว่าคอนรวมเนาะแต่ว่าถึงจะแม้จะเป็นแบบ stage แบบออกจะแรปๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าของเราก็ต้องมีถือกระทงถือแท่งไฟไหมถือป้ายไฟอะไรเชียร์ไหม
ผมว่าถือได้นะแฟนคลับเป็นแบบเป็นแฟนคลับใครเป็นเมนใครเป็นอะไรโดยเฉพาะก็เอา อุปกรณ์เอาบงนะครับมาให้กำลังใจศิลปินของที่คนที่คุณรักได้อะไรอย่างนี้แล้วก็
ครับ แล้วแต่ความบันเทิง
ใช่
แล้วแต่เขาเลยครับ
ชูได้เลยให้กำลังใจคนที่คุณรักได้เต็มที่เลยครับตะโกนร้องมันออกมา
และด้วยความที่แบบว่าตอนนี้อากาศก็คือร้อน
ร้อนฮะ
มากอะไรเงี้ยแล้วก็จัดแบบกลางแดดสนามบอลด้วยอะไรเงี้ยเราจะมีวิธียังไงบ้างคะเอาตัวเราก่อน
วันนี้ผมยังไม่รอดเลยครับเอาตรงๆก็คือ ข้างบนเวทีคือผม แบบรู้ตัวเลยว่ามันเปียกมาก มันแบบ
ผมว่าบนเวทีจะไม่ร้อนเท่าคนดู
ใช่ ถ้าบนเวทีอาจจะขยับเราอาจจะขยับเคลื่อนที่อะไรแต่ว่าผม น่าจะคนดูน่าจะเป็นกังวลอะแบบว่าเขายืนอยู่เฉยๆแล้วอาจจะลมไม่โกกอะไรเงี้ยผมว่าเตรียมพัดลมพกหรือว่าเตรียมน้ำดื่มอะไรมาดีกว่าฮะ
พกยาดมอะไรมา
ยาดม
กันเป็นลมกันไว้นั่นดมแล้วไม่ทันอะไรฮะเห็นดมกันอยู่
อาจจะต้องแบบให้แฟนๆฟิตหน่อยค่ะฟิตร่างกายเพื่อไปเตรียมรับอากาศ
เซ็นร่างกายครับใช่ครับ
งั้นเราฝากดีกว่าค่ะฝากให้แฟนๆทั้งด้อมเราก่อนด้วยเนาะแล้วก็ คนอื่นๆด้วยนะคะสำหรับงานนี้
ครับก็ฝาก งานคอนเสิร์ตจิ้นกันให้ยับด้วยนะครับก็มีวันที่2กันยาครับผมก็มาสนุกกันเยอะๆครับผมว่า ประทับใจแน่นอนไม่ผิดหวังครับ
ใช่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับรวมตัวศิลปิน แต่ละคนขนาดนี้ผมว่ารวมยากมากๆครับแล้วทางทีมงานเขาดิวติดแล้วผมคิดว่าน่าจะอลังการงานสร้างนะครับก็
ใช่
มาสร้างความทรงจำกันดีกว่าครับมาสนุกไปด้วยกันแล้วก็นั่นแหละผ่านไปอีกสัก5-6 ปีคุณอาจจะมานั่งนึกก็ได้ว่าเอ้ยคอนเสิร์ตนั้นสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมากันเยอะๆแล้วกันนะครับมาดู
ครับ
มาให้กำลังใจกัน ทุกคนเลยนะครับไม่ใช่แค่พวกเรานะให้กำลังใจทุกคนที่ร่วมแสดงกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ